สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและเรื่องราวแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามการดำเนินงานพร้อมรับฟังปัญหาของเกษตรกรครับในพื้นที่จังหวัดระนองรวมถึงวางแผนพัฒนาโครงการในพื้นที่ครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรครับซึ่งโครงการแรกนะครับเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินอย่างยั่งยืนบ้านเกาะพยามครับเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการระบบเกษตรกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับพร้อมทั้งได้มอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรครับในพื้นที่จำนวน สิบสี่ รายนะครับเพื่อเป็นการสร้างและขยายโอกาสในการบริหารจัดการที่ดินทำกินของเกษตรกรให้มากขึ้นรวมถึงมอบงบประมาณอุดหนุนโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการประมงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับให้กับกลุ่มแม่บ้านกะปิก่อเหลาครับอีกทั้งได้มอบหนังสือรับรองเพื่อประกอบการยื่นขอจดทะเบียนเรือไทยสำหรับประมงพื้นบ้านจำนวนสองรายและมอบกล้าไม้เศรษฐกิจให้แก่ตัวแทนเกษตรกรอีก สิบสี่ รายครับตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในด้านการสร้างรายได้สร้างโอกาสและสร้างคุณภาพชีวิตครับ
โครงการต่อมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกปฏิบัติด้านการพัฒนาที่ดินณจังหวัดระนองให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ดินและสนับสนุนการพัฒนาด้านการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยกรมพัฒนาที่ดินมีภารกิจหลักในการส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้มีความเข้มแข็งเพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่การเกษตรนำมาซึ่งความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับสำหรับศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านการพัฒนาที่ดินนะครับเกิดจากการพลิกฟื้นผืนดินในพื้นที่กว่า ยี่สิบเจ็ด ไร่ครับที่จากเดิมหน้าดินถูกชะล้างพังทลายครับและในฤดูแล้งก็ขาดน้ำครับพัฒนาให้พื้นที่แห่งนี้ครับเป็นพื้นที่ทำการเกษตรแบบยั่งยืนผ่านการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำปรับปรุงพื้นที่แบบขั้นบันไดครับร่วมกับการปลูกหญ้าแฝกเพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นในดินและป้องกันการชะล้างพังทลายของดินครับตลอดจนการใช้เทคโนโลยีการพัฒนาดินจุลินทรีย์มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ครับเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตโดยศูนย์ฝึกปฏิบัติการพัฒนาที่ดินแห่งนี้นะครับนับว่าเป็นต้นแบบในการทำเกษตรผสมผสานสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกรครับตลอดจนต่อยอดการขยายผลให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้นะครับเพื่อสร้างเม็ดเงินและสร้างกำลังซื้อภายในประเทศให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนครับ
และโครงการที่สามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมท่าเทียบเรือประมงระนองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญในเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของภาคการประมงส่งเสริมและยกระดับสะพานปลา และอาชีพประมงให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น รวมไปถึงพัฒนาตลาดสินค้าสัตว์น้ำให้มีความทันสมัย มีมาตรฐานด้านสุขอนามัย และสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เพื่อให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่ครับและสำหรับท่าเทียบเรือประมงระนองนะครับก็เป็นท่าขนถ่ายและจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำสำคัญของจังหวัดระนองนะครับมีการขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านและเป็นท่าเทียบเรือที่ได้รับการรับรองสุขอนามัยสะพานปลาและท่าเทียบเรือประมงจากกรมประมงนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับมีปริมาณสัตว์น้ำผ่านท่ารวมทั้งสิ้นประมาณ หกพันหกร้อย ตันคิดเป็นมูลค่าสูงถึง หกร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับโดยท่าเทียบเรือแห่งนี้นะครับนอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องสถานที่จอดเรือประมงให้กับพี่น้องชาวประมงแล้วนะครับยังช่วยสร้างรายได้และทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในชุมชนอีกด้วยครับ
ทั้งนี้องค์การสะพานปลาได้เข้าทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบนพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่จากกรมป่าไม้ ซึ่งติดกับท่าเรือน้ำลึก อีกทั้งศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองได้ประสานขอใช้ประโยชน์ที่ดินจำนวน สิบ ไร่จากองค์การสะพานปลาเพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างที่ตั้งสำนักงานศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนอง ซึ่งองค์การสะพานปลากำลังดำเนินการประสานขอเข้าทำประโยชน์กับกรมป่าไม้ต่อไปค่ะ
ครับและสำหรับข่าวที่สองนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามการดำเนินงานณโรงงานแปรรูปโคฮาลานจังหวัดชุมพรครับสำหรับวัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการรับฟังปัญหาและหารือแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงงานแปรรูปโคฮาลานที่ได้มาตรฐานสากลครับเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพในการส่งออกให้สามารถรับซื้อโคเนื้อของเกษตรกรครับส่งจำหน่ายสู่ตลาดต่างประเทศได้ครับ
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าเกษตรเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพโดยเฉพาะสินค้าปศุสัตว์ซึ่งการที่มีเอกชนเข้ามาสัมปทานดำเนินการโรงงานแปรรูปโคฮาลาลบนพื้นที่และปรับปรุงโรงงานให้มีมาตรฐานสากลให้มีศักยภาพในการส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังต่างประเทศจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเป็นการจุดประกายให้นักธุรกิจรายอื่นสนใจทำการตลาดสินค้าฮาลาลส่งออกเนื่องจากเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของโรงงานให้สามารถรับซื้อสินค้าของเกษตรกรไปแปรรูปเพื่อจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าและในต่างประเทศเพื่อให้เกษตรกรสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
และนอกจากนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงติดตามตรวจเยี่ยมพื้นที่เพิ่มเติมในบริษัทท่าเรือประจวบจำกัดอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการของกิจการท่าเรือและเตรียมความพร้อมการส่งออกโคจำนวน สองพัน ตัวไปยังประเทศเวียดนามครับซึ่งทางหน่วยงานเอกชนนะครับมีความพร้อมรองรับจำนวนโคมีชีวิตด้วยพื้นที่กว้างถึง ห หกร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะครับมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าเกษตรทางเรือไปยังประเทศคู่ค้าสามารถรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจครับทั้งกลุ่มเศรษฐกิจในท้องถิ่นและจังหวัดใกล้เคียงได้ครับจากการเชื่อมระบบขนส่งต่อเนื่องสู่ชายฝั่งอันดามันเข้าสู่ประเทศพม่าและกลุ่มประเทศเอเชียใต้รวมไปถึงประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ครับทางนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งหวังว่าจะขยายตลาดสินค้าเกษตรไทยไปยังต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีกำไรจากการจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์ส่งออกและกลไกตลาดกลับสู่วงจรปกติครับเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตยิ่งขึ้นต่อไปครับ
และมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนแนวทางตามแนวคิดเงินบาทแรกของแผ่นดิน ซึ่งแนวคิดดังกล่าวถือว่ามีความสำคัญ เพราะเกษตรกรเป็นกำลังซื้อหลักของประเทศที่จะสามารถเพิ่มตัวเลข จี ดี พี ให้เติบโตขึ้นได้ ดังนั้นเป้าหมายหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงต้องส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยการสร้างสินค้าเกษตรมีมูลค่าสูง มุ่งเน้นการทำเกษตรปลอดภัย นำไปสู่ความเชื่อมั่นและเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน รวมถึงขณะนี้ได้เดินหน้าขับเคลื่อนการใช้ AgriMap เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญ ในการวางแผนการทำเกษตรให้เหมาะสมกับสภาพดินและน้ำในแต่ละพื้นที่ โดยแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งมาปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นวิธีที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าการทำเกษตรแบบเดิมที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพียงอย่างเดียว เพราะการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นั้นทำได้ง่ายไม่ต้องลงทุนสูง อีกทั้งยังสามารถช่วยให้เกษตรกรไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสถาบันการศึกษาครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องร่วมมือกันบูรณาการองค์กรที่มีความรู้เพื่อส่งเสริมนักศึกษาที่มีความสนใจด้านการเกษตรครับพัฒนาไปสู่การเป็นยุวเกษตรกรเงินบาทแรกของแผ่นดินครับที่จะสามารถขับเคลื่อนให้หลุดพ้นความยากจนสู่เป้าหมายของการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนทำให้ประเทศไทยครับก้าวสู่การเป็นครัวโลกด้วยการทำปศุสัตว์ครับซึ่งจากการสนับสนุนของทุกภาคส่วนครับจะช่วยให้ประเทศไทยนั้นสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นครัวโลกหรือเป็นแหล่งผลิตอาหารครบวงจรได้อย่างแท้จริงครับ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์กรมพัฒนาที่ดินกรมการข้าวร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยจังหวัดภาคเหนือและนักศึกษาจากเครือข่ายมหาวิทยาลัยจังหวัดภาคเหนือโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านการเกษตรของสถาบันการศึกษาและพัฒนาเพื่อสร้างนักศึกษาให้เป็นผู้นำด้านการเกษตรยุคใหม่ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีปศุสัตว์ตลอดจนแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางการส่งเสริมความรู้ด้านปศุสัตว์ให้สามารถนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสมทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับตนเองและเกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตโดยทุกหน่วยงานมีความพร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซด์ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะ ผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้กำนันกำห้าบาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหม ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ
เฮ้ย
ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรา นู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกร เราจะเดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงานของอดิศรฟาร์ม แปดสิบแปด ณ จังหวัดเพชรบุรีครับสำหรับการตรวจเยี่ยมฟาร์มในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการรับฟังปัญหารวมถึงให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่นะครับรวมถึงตรวจเยี่ยมการดำเนินการของฟาร์มอดิศรแปดสิบแปดครับที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์กักกันโรคเพื่อการส่งออกของจังหวัดเพชรบุรีครับและเป็นศูนย์กลางของภาคใต้นะครับในการรวบรวมและดูแลโคมีชีวิตให้ปลอดภัยปลอดโรคปลอดสารเร่งเนื้อแดงเพื่อทำการส่งออกทางเรือไปยังประเทศเวียดนามต่อไปครับสำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านชัยยาพรหมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
เรามีเป้าหมายในการที่จะยกระดับเรื่องของราคาของโคเนื้อนะครับและก็ตลาดส่งออกเนี่ยเพื่อที่จะไปเปิดตลาดในต่างประเทศ แล้วก็กำลังซื้อในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำนวนมาก โดยเฉพาะที่ประเทศจีนและก็ตะวันออกกลาง แต่ว่าปัญหาอุปสรรคในการที่จะเราจะส่งออกให้ได้เนี่ยก็คือในเรื่องของโคเราเนี่ยจะต้องปลอดโรคปลอดภัย โดยเฉพาะในเรื่องของโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างมาก การที่เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีในครั้งนี้เนี่ยจังหวัดเพชรบุรีนี่ก็จะเป็นศูนย์กักกันโรคเพื่อการส่งออกที่เราเลือกแล้วนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อเนี่ยเป็นอีกจังหวัดเกษตรกรที่ให้ความสนใจมาก ก็มีการบริหารจัดการของภาคเอกชน ซึ่งเขามีความเตรียมความพร้อมในการที่จะปรับปรุงฟาร์มนะครับแล้วก็พัฒนาฟาร์มเพื่อให้เป็นฟาร์มที่มาตรฐานเพื่อการส่งออก โดยมีกรมปศุสัตว์เนี่ยมากำกับดูแลเพื่อให้ได้มาตรฐานในการที่จะส่งออกให้ได้ วันนี้เราจะเปิดตลาดที่ส่งออกได้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เราที่เดียว ประเทศคู่ค้าเนี่ยเขามีความสำคัญมาก เนื่องจากว่าประเทศคู่ค้าเนี่ยเขาจะต้องมารับรองมาตรฐานฟาร์มว่าฟาร์มเราเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็มีอุปสรรคต่างๆ ที่จะไปนำเข้าในประเทศเข้าหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยก็เป็นฟาร์มหนึ่งที่ถูกคัดเลือกที่จะวางแผนในการที่จะส่งออกครั้งแรกเนี่ยนะครับเราได้โควต้าไปที่เวียดนาม สองพัน ตัวต่อเดือน ตลอดปีนี้ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัว ก็จะมีคู่ค้าที่ประเทศจีน ซึ่งผมก็จะเดินทางไปที่ประจวบคีรีขันธ์ก็คือจะเป็นการส่งออกโคมีชีวิตครั้งแรกทางเรือ เพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีการส่งออกทางด้านทางบกไป นี้จะเป็นการส่งออกทางเรือ และก็ล็อตแรกเราคาดว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการกักโรคแล้วก็การจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน คาดว่าอย่างเร็วที่สุดก็อาจจะปลายเดือนกุมภาพันธ์อย่างช้าก็อาจจะเป็นช่วงมีนาในขณะนี้มาวันนี้ก็มาเตรียมการทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ให้กรมปศุสัตว์เข้ามากำกับดูแลควบคุมคุณภาพในการเลี้ยงให้เป็นไปมาตรฐาน แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าปัญหาอุปสรรคก็คือในเรื่องของโรคสองก็คือในเรื่องของสารเร่งเนื้อแดง เพราะฉะนั้นในสองสิ่งนี้เราต้องปลอดให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าหากว่าเกษตรกรยังไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคของการส่งออก คือเรื่องของต้นทุนการผลิต อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราสามารถส่งออกได้เนี่ยแต่ว่ากว่าที่ชาวบ้านเขาจะช่วงกักกันโรคเนี่ยมันใช้ระยะเวลาอย่างต่ำก็ประมาณเกือบเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยวัวก็ไม่ต้องกินหญ้ากินอาหารเนี่ยนะครับ นอกจากจะอาหารโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยอาหารก็ต้องมีคุณภาพด้วย และอาหารนั้นก็ต้องไม่มีสารเร่งเนื้อแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมปศุสัตว์เองก็เรามาวันนี้มาทุกองค์คาพยพของกระทรวงเกษตรในการเลือกที่จะเลือกให้เป็นศูนย์ผลิตอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์เนี่ยก็มีศูนย์ผลิตอาหารสัตว์อยู่แล้ว เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยผลิตอาหารสัตว์เอง ลดการพึ่งพาที่จะเป็นอาหารสำเร็จรูปจากธุรกิจทางการเกษตร เรามีศูนย์ของกรมปศุสัตว์เอง เรามีกรมส่งเสริมสหกรณ์มีกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะเข้ามาในการที่จะแนะนำเกษตรกรเนี่ยเพื่อที่จะผลิตหัวอาหารสัตว์เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทางกระทรวงเกษตรเองได้เข้ามามีส่วนสนับสนุน แน่นอนครับว่าทางรัฐบาลเองหน่วยงานของราชการมีหน้าที่สนับสนุน มีหน้าที่ขจัดปัญหาอุปสรรคในข้อกฎหมายข้อระเบียบและการติดต่อตลาดในต่างประเทศ แต่ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องให้ความร่วมมือว่าอันตรายของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการรักษาคุณภาพสินค้า สารเร่งเนื้อแดงต้องไม่ใช้ แม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราส่งไปล็อตแรกเนี่ยล็อตต่อๆไป ถ้าเกิดว่ามีปัญหามันจะทำให้ระบบทั้งระบบเสียหายมันก็จะเป็นปัญหากระทบมายังรายได้ของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือและทำการทำความเข้าใจครับ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแนวทางการยกระดับให้การเลี้ยงโคเนื้อเป็นอาชีพหลักครับที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและมีความพร้อมในการส่งเสริมเกษตรกรในทุกด้านครับอย่างเช่นการคัดเลือกพื้นที่ในการจัดทำศูนย์กักกันโรคเพื่อการส่งออกครับการปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อนเพื่อยกระดับราคาสินค้าให้เป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับพร้อมทั้งมอบหมายกรมปศุสัตว์ครับผลิตหัวอาหารส่งจำหน่ายเพื่อช่วยลดต้นทุนอาหารสัตว์ให้กับเกษตรกรและเร่งพัฒนาโรงงานฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ครับให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานสากลสามารถส่งออกวัคซีนไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้รวมถึงจัดหาตลาดรองรับการซื้อโคเนื้อและโคมีชีวิตครับโดยเฉพาะประเทศจีนและประเทศเวียดนามครับที่มีกำลังซื้อสูงทั้งนี้ครับจึงขอให้เกษตรกรนั้นดำเนินการเลี้ยงปศุสัตว์ให้ตรงตามมาตรฐานการส่งออกเพื่อลดข้อกีดกันทางการค้าและเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศอีกด้วยครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
ตูมตามเข้าสอบพร้อมโพยมาโนชชูใจวิไลไพศาลเห็นแต่ นิ่ง เงียบ เฉย ถ้าเรามีผู้กล้าล่ะ
ครูครับ ตูมตามโกงข้อสอบครับ
คนที่ไม่ยอมเห็นการโกงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ขี้โกงอ่ะ
เพิ่มขึ้น
นิสัยอ่ะ
เพิ่มขึ้น
แบบเนี้ย ขู่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยรวมพลังคนไทยไม่โกง
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดินให้ทำกินได้ทุกวันมาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ ในปัจจุบันประเทศไทยมีแนวโน้มสภาพอากาศที่แห้งแล้ง เนื่องจากฝนได้ทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้ปริมาณน้ำทำการเกษตรนั้นมีปริมาณจำกัด เกษตรกรจึงต้องปรับตัวในการบริหารจัดการพืชอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมในช่วงหน้าแล้ง สำหรับวันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอ ห้า พืชใช้น้ำน้อยเพิ่มรายได้มาฝากคุณผู้ฟังค่ะ
คุณผู้ฟังครับปัจจุบันผลจากปรากฏการณ์เอลนีโญครับทำให้มีแนวโน้มเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงต่อเนื่องยาวนานนะครับส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นอาจได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างได้ครับโดยเฉพาะพื้นที่แห้งแล้งนอกเขตชลประทานครับซึ่งจะมีโอกาสได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับซึ่งการทำการเกษตรนั้นน้ำถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากต่อระบบการผลิตนะครับทำให้เกษตรกรนั้นหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรต่อไปได้ครับโดยไม่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับซึ่งพืชที่ใช้น้ำน้อยนั้นก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับที่มีผลตอบแทนสูงและมีตลาดรองรับลักษณะของพืชใช้น้ำน้อยก็จะมีอายุสั้นครับสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรได้อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ถึง สองถึงสาม รอบต่อรุ่นนะครับและอีกหนึ่งข้อดีของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยบางชนิดนะครับก็ยังสามารถปลูกเป็นพืชปรับปรุงบำรุงดินครับทำให้พื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกครับ
ลักษณะของพืชที่ใช้น้ำน้อยนั้นเป็นพืชที่มีอายุช่วงเก็บเกี่ยวสั้น ใช้เวลาไม่นานก็สามารถให้ผลผลิตได้ โดยพืชกลุ่มนี้จะให้ผลผลิตต่อเนื่องและไม่ต้องดูแลมาก สามารถเจริญเติบโตได้เองและทนแล้งได้ดี เป็นพืชที่มีความสามารถในการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในสภาพความชื้นของดินที่มีจำกัด เช่นพืชที่ปลูกเพื่อทดแทนการทำนาปรัง ซึ่งการใช้น้ำเพาะปลูกนาปรังใช้น้ำประมาณ หนึ่ง พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ปัจจุบันพืชใช้น้ำน้อยที่เกษตรกรนิยมปลูกก็มีหลายชนิดอย่างเช่น แตงโม มะเขือเทศ ถั่วเขียว ถั่วลิสง ข้าวโพดหวานเป็นต้นค่ะ
ใช่ครับสำหรับพืชชนิดแรกที่เกษตรกรมักจะนิยมปลูกกันในปัจจุบันนะครับก็คือแตงโมครับเพราะว่าเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ทุกภาคทุกฤดูครับและที่สำคัญครับเป็นพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับจึงเป็นที่นิยมครับสำหรับการปลูกเป็นพืชขั้นสลับกับการปลูกพืชชนิดอื่นครับเช่นปลูกเป็นพืชหลังนานะครับโดยจุดเด่นของแตงโมนะครับก็คือเป็นพืชที่ทนต่ออากาศร้อนแห้งแล้งครับอีกทั้งในการเพาะปลูกครับใช้น้ำโดยเฉลี่ยประมาณหกร้อยห้าสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะครับซึ่งถ้าหากมีการวางแผนการเพาะปลูกและปรับปรุงดินอย่างต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพนะครับก็สามารถปลูกได้ถึง สามถึงสี่ รอบต่อปีครับโดยราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะครับ
มะเขือเทศถือว่าเป็นพืชสำคัญต่อเศรษฐกิจค่ะที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ซึ่งมะเขือเทศปลูกได้กับดินแทบทุกชนิด แต่ดินที่เหมาะสมที่สุดก็คือดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุสูง และดินที่มีการระบายน้ำได้ดี มีความชื้นดินพอเหมาะ น้ำไม่ขังแฉะ และต้องการแสงแดดเต็มที่ตลอดทั้งวัน โดยปริมาณในการใช้น้ำต่อการปลูกมะเขือเทศจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ โดยทั่วไปจะเก็บผลได้เมื่อมะเขือเทศมีอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วัน นับจากเริ่มปลูกถึงการเก็บเกี่ยวหมดประมาณ สี่ถึงห้า เดือน โดยราคามะเขือเทศเฉลี่ยกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ต่อมาเป็นถั่วเขียวครับซึ่งเป็นพืชใช้น้ำน้อยและทนแล้งนะครับและก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยถั่วเขียวนั้นจะเจริญเติบโตได้ในดินเหนียวและดินทรายแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับซึ่งถ้าปลูกถั่วเขียวในดินนานะครับควรที่จะมีการระบายน้ำออกครับเพื่อให้ความชื้นนั้นเหมาะสมสำหรับการปลูกถั่วเขียวครับให้เจริญเติบโตและสุกได้โดยไม่ต้องใช้น้ำในระบบชลประทานครับปริมาณการใช้น้ำจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะครับอายุการเก็บเกี่ยวถั่วเขียวครับจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบห้า วันนอกจากการเก็บเกี่ยวเมล็ดถั่วเขียวได้แล้วนั้นนะครับต้นถั่วเขียวก็ยังสามารถนำมาทำเป็นพืชปุ๋ยสดเนื่องจากต้นถั่วเขียวครับมีความสามารถในการดึงธาตุไนโตรเจนในอากาศครับให้อยู่ในรูปแบบธาตุอาหารเพื่อให้พืชอื่นนั้นนำไปใช้ซึ่งถือว่ามีประโยชน์ในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับและราคาถั่วเขียวในตลาดนั้นเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมครับ
ถั่วลิสงเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและทนแล้งได้ดีค่ะ ด้วยถั่วลิสงมีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ยลำต้นราบไปกับพื้นดิน สามารถขึ้นได้ง่าย ช่วงเวลาที่ปลูกจะอยู่ในช่วงเดือนประมาณธันวาคมถึงเดือนมกราคม โดยปริมาณการใช้น้ำจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ การเก็บเกี่ยวนั้นเกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวได้สองช่วง ช่วงแรกเก็บเกี่ยวตอนฝักสดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน และช่วงที่สองตอนผักแห้งจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า วัน ปัจจุบันราคาถั่วลิสงจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
และพืชชนิดสุดท้ายที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะครับก็คือข้าวโพดหวานครับซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากสามารถปลูกได้ในทั่วทุกภาคของประเทศและในปัจจุบันนะครับข้าวโพดหวานก็เป็นพืชที่นิยมปลูกทดแทนการทำนาครับเนื่องจากว่าเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยประกอบกับข้าวโพดหวานมีความต้องการในตลาดที่สูงครับช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะอยู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมีนาคมนะครับโดยปริมาณการใช้น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ซึ่งช่วยลดการใช้น้ำได้เป็นอย่างดีนะครับข้าวโพดหวานมีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า วันครับปัจจุบันนะครับราคาข้าวโพดหวานเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบถึงสิบเอ็ด บาทและนอกจากนั้นนะครับต้นของข้าวโพดหวานนะครับก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ให้กับเกษตรกรได้อีกด้วยครับ
อย่างไรก็ตามพืชเหล่านี้ที่จะใช้น้ำน้อยและเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าแล้ง แต่จำเป็นต้องรับการดูแลหมั่นใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชและกำจัดโรคต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกที่ดีให้กับเกษตรกรในการเลือกปลูกพืชในช่วงหน้าแล้ง ก่อให้เกิดการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและหากท่านผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ครับหรือติดต่อผ่านทางอีเมลนะครับ moacpr แอท จีเมล ดอท คอม และนอกจากนี้ครับทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ